สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการผมนะฮะวันนี้ผมจะไลฟ์สดเกม Build for Treasure แก้แป๊บ ย่อขนาด ให้ตายสิ โอ้เฮ้ย เมื่อกี้ผมเพิ่งไป ทำอะไรสักอย่างมาซึ่งไม่บอก โอเค วันนี้เราจะมา ทำอะไรดีอะ มีเรื่องเยอะแยะเลย ใครอยากเล่นด้วยก็ทักมานะ คนดูป่าวะ มี อืม อยากย้ายหน้าจอนี่มากเลยวะ ยังย้ายไม่ได้วะโอ้ เย่ Take my horse to the old town road ก็ได้ มา Take my horse to the old town road อันนี้คิดว่า จะขี่เรือเล่นนิดนึงอ่ะ Take my home to the hotel room ก่อนนะ ไลน์ให้เธอกินนม อะไรวะ ป๊อปซ่าซ่าหนึ่งสองสองเก้า ก็คนที่ชื่อว่าป๊อปเนี่ยเป็นน้องน้องชายไม่แทนนะ เป็นเพื่อนข้างบ้าน วิวสปีดดิฟเตอร์ มารับน้องชายแล้วจ้า มาเร็วน้องชาย พี่ชายมาแล้วโอ้โห ซึ่งอยู่คนละตำบลกันนะ เออไหนถูกละ แล้วนี่มีใครอยากเล่นอะไรกันเหรอ สตรีมมาสี่นาทีแล้วยังไม่มีอะไรปิดแปลงเลย Take my home to the hotel room ก่อนนะ น้อย เอาลงทำไมอ่ะ โง่ปะเนี่ย Take my home to the hotel room and go เด้อ โอ้ ช่างมันแล้วกัน อุ้ย กดผิด and go นะ บินไปเลยดีกว่า วันนี้ก็สบายสบาย ไม่มีอะไรอยากจะทำ ขอบคุณคนดูหนึ่งคนซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ใช่คุณหรือเปล่าโกโบเจ็ดแปด แอนโกดา นาย เป็นไงนะ โอ้ย ให้ตายสิไม่ทันวะ Here we go. Take my horse to the hotel room God. I am no more. อันนั้นแหละพระเยซูเนี่ย โอ้ ไปด้วยกันเปล่าพี่ชาย พี่ชายสนใจแบบน้องชายคนนี้หรือเปล่า ตูม ว้าว <laughs> ยิงโดนตัวเองจะได้ โอเค Take my quiet to the hotel and go to boom. Oh my god. เสร็จแล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้สิ อีโซอีโซ ยังไม่มีใครมาดูสตรีมมากกว่านี้เลยเหรอ I'm gonna take my horse hotel room I'm gonna ride. นายจากฉันด้วยเหรอ ใช่แล้วฉันบีวงนะ โอ้นั่นมัน นายโง่หรือเปล่าเนี่ย เขาให้ของมาดีๆไม่ใช่ งั้นเดี๋ยวฉันจะพานายไปบินเองแหละ อืม ใช้คันนี้ก็ได้วะไม่ง้อ เอานะ Here we go. บังคับให้ดี พามันไป อย่างที่เป็น วาชาวาชา ว้าว คนที่ถูกดึงดูเหมือนว่าจะไม่ตลกกับเรานะ นะโน่นยังก็นะ ยังอยู่อีกนะโอ้ยดึงจัง เดี๋ยวต้องไปฝึกมาใหม่แล้วการบินแบบนี้มันไม่ค่อย ที่จะถนัดเลย Take my horse to the other room ก็ได้ ป่านนี้ถ้าเกิดจะถึงน้ำมันหมดก่อนมั้งเนี่ย ไม่ใช่ทางนี้เฟ้ยถูกแล้วนี่หว่า สวยแล้วไง น้ำมันหมดว่ะ โทษทีพี่ชาย อ้าวไม่ได้พี่ชายเนี่ย เฮ้ย แต่เวลาลากมันไปละ อันนึงนะ ไป มันตามมาทำไมวะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ นี่นะผมแจวเรือเพื่อไปส่ง คู่สามีภรรยาคู่นี้นะ เดี๋ยวจะเข้าไปใกล้ๆเขานะ ก่อนอื่นผมจะเปิดโล่นะ ชนเขาล้มด้วย หวังว่าเขาคงจะรอดนะ ไม่นะ ที่เกี่ยวอันนึงพังไปแล้ว Help Help please guy Dude why why me why ว้าว <laughs> คู่สามีภรรยาคู่นั้น ก็โดน แกงแบงน่าสงสาร รถหัวลากเหรอ เป็นความคิดที่ดีนะ งั้นปิดสต